สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนโอ้ถึงโรงแรมแล้วทุกคนจ๋า ไปหาซื้อของฝากนะคะ เดี๋ยวอันนี้จะเอาไว้ให้พี่ยุเขาค่ะนะ พี่ยุ ขนมกับเซตชากับบ้านสองหลัง เอาบ้านมาฝากพี่ยุด้วย อันนี้ของพี่ยุแล้วก็ช็อกโกแลตก็ให้พี่ยุ พี่สาวที่น่ารักของจอยพี่ยุ เดี๋ยวจอยจะให้ดูว่าได้อะไรมานะคะวันนี้ <laughs> ได้อะไรมา ได้อะไรมานะคะ โอ้ยร้อน เปิดไฟสักหน่อยมันได้สว่าง นะ มันสว่างกล้องจอมันมืดมืด ได้อะไรมา จอยไปซื้อของฝากให้ลูกจอยนะกับสามี ของฝากที่จะกลับเอากลับไปอังกฤษนั่นแหละจ้ะทุกคน ไม่ต้องห่วงนะ คนที่บอกอะไรจอยอ่ะ จอยเอาอะไรไปจอยก็กับพี่ทรายนะ พูดตรงๆนะ จอยได้กินอะไรพี่ทรายก็ได้กินจะบอกไว้ก่อน คือไม่ต้องมาบอกจอยล่ำไรอะจ้ะนะ จอยกับพี่ทรายอะ ก็จอยกับพี่ทรายอะนะ ไม่เคยห่วงกันกินนะคะ จะบอกไว้ก่อน คนที่บอกอันนั้นอันนั้นสิ คือไม่ต้องจัดแจงได้ไหมใครเขาก็ไม่ได้พี่ทรายนะบอกตรงนี้ใส่พี่ทรายไม่ได้รอกินของใครนะ แต่ว่าถ้าเราเอาอะไรไปอย่างเงี้ย ให้พี่ทรายพี่ทรายให้แบ่งแกแกก็กินนะนิสัยพี่ทรายจะเป็นอย่างนี้ก็เหมือนจอยนั่นแหละ ถึงคบกันได้ไงนะ ไม่ได้ว่ามีต่างคนต่างไปจะรอของฝากซึ่งกันและกันไม่นะ ถ้าพี่ทรายแบ่งอะไรให้จอยกิน จอยก็กินก็เหมือนที่จอยมีอะไรแล้วแบ่งพี่ทราย พี่ทรายก็ได้กินอย่างเงี้ยทุกคนไม่ต้องห่วงว่า จอยเอาไปแล้วจอยจะไม่แบ่งพี่ทรายจอยก็แบ่งก็เหมือนพี่ทรายแบ่งจอยนั่นแหละ นะคะ แต่ไม่ นี่ซื้อกายศาสตร์ไปของชอบพี่ทรายกับจอย นะคะกายศาสตร์ ห่อละ50 บาท แล้วก็ข้าวแตนก็จะเอาไปฝากย่าจอยด้วยไง ญาติพี่น้องครอบครัวสามีหลายคนอยู่ ก็แบ่งคนละนิดคนละหน่อยให้ข้าวแตน เคลือบน้ำตาลทุกคนนะ ข้าวแตน แล้วก็กายศาสตร์ อันนี้ ที่จะเอาไปต่างประเทศ ถ้าซื้อเสร็จอย่างนี้เราจอยก็โล่งใจแล้วทุกคนจอยคือบอกว่า จอยไม่สามารถที่จะเอาอะไร ไปได้อีกนะคะ ใครจะฝากอะไรอย่างเงี้ยนะ จอยไม่สามารถรับฝากได้ เพราะว่าที่จอยจะเอาไปมันยังไม่ครบเลยเพื่อนๆนะ พูดถึงว่าจะครบไหมมันไม่มีการครบหรอกแต่เห็นอะไรเราก็อยากขนก็กลับอังกฤษนะคะ นี่เหมือนกัน เจชายแซ่บเห็นไหมเนี่ย มันมีงาแล้วก็มีมะพร้าวพี่ชายเอ้ย และอันนี้ของสามีนะคะ อันนี้คือของสามีล้วนๆนะคะ ของสามีเขาชอบขนมอันนี้ไม่ได้แบ่งใครอันนี้ อันนี้ก็จอยก็จะเอาให้พี่ชายอันนึงจอยอันนึงนะคะ นึกถึงย่าโจร <laughs> ย่าโจร เนาะใครเนาะฝากอันเนี้ยไปให้ย่าโจรช่วงปีที่แล้วที่พี่ทรายกลับมาย่าโจรเขา เอาไปขึ้นไปแอบไว้ในลิ้นชักข้างบนห้องเลย แอบกินคนเดียวที่แรกแกไม่เคยกินนะแกบอกว่ามันไม่อร่อยไม่อะไรอย่างงี้พักหลังๆนะเพื่อนๆนะตอนนั้นนะเนาะก่อนที่ ย่าจะเสียย่ากินทุกอย่าง จอยกับพี่สายนั่งหัวเราะอยู่ นั่งขำ นั่งขำและเอ็นดูอ่ะในความที่แบบว่าจากตัวเองไม่เคยกินอย่างเงี้ยแล้วมากินอย่างเงี้ยนะทุกคน นะ เราได้อะไรมาอีก อันนี้ซื้อไปฝากน้องเมลีค่ะ นะ นี่ เหมือนน้องเมลีเลยสีม่วง พวงกุญแจจะไปฝาก น้องเมลี ลูกสาวจอยพวงกุญแจไม่ต้องพูดถึงเขาไม่โตแล้ว แล้วก็ จอยเอาไปไม่รู้จอยถ้าจอยเอาไปไม่ได้จอยก็จะ ให้น้องๆพนักงาน อันนี้ขนมเปี๊ยะ ของอะไรนะ SP อ่ะทุกคนนะขนมเปี๊ยะ ไส้ทุเรียน กับไส้เม็ดบัวนะคะ อันนี้ของน้องไม้ล้วนๆนะคะของน้องไม้ กับของน้องแอนโจ๊ก น้องไม้อยากได้โจ๊กเพราะนางอยู่ลอนดอนนางหากินยาก โจ๊กข้าวนุ่มกับโจ๊กขนอรสกุ้งกับรสหมูอันนี้คือจะเอาไปฝากน้องไม้นะคะ ส่วนใหญ่เราก็คิดถึงลูกถึงเต้าเรานี่แหละทุกคน อันนี้จะเอาไปฝากน้องเมลีนะคะ ป๊อกกี้อ่ะนางชอบ ป๊อกกี้รสอะไรแบล็คเบอร์ เอ้ยไม่ใช่แบล็คเบอร์รี่สิบลูเบอร์รี่แล้วก็สตรอเบอรี่ and แล้วก็ลูกอะไรนะลูกพลับอ่ะนะอันนี้จะไปฝากน้องเมลี ส่วนผู้ชายจะไม่เอาไปฝากนะทุกคน ส่วนพ่อใหญ่ไหมจอยไม่รู้แกกินอะไรได้แกกินกายศาสตร์กับเมียได้ก็แกก็กินอันนั้นแหละ อันนี้ก็ โจ๊กของลูกจอย อันนี้ของน้องมิลี ไม่งั้นก็พ่อใหญ่ไหมก็กินกับน้องมิลีอ่ะ <laughs> อันนี้ ชานะคะซื้อเอาไปฝากพี่ทรายชาเขียว เอาไปฝากพี่ทราย เพื่อสุขภาพอันนี้ของฝากพี่ทรายด้วย แล้วก็จอยก็ซื้ออันนี้ของจอย เราจะให้พี่ทรายซองหนึ่งจอยสองอย่างเงี้ยกระเป๋ามันเต็มไม่ใช่อะไรหรอกทุกคน ถ้าเขาไม่มี limit น้ำหนักนะ จอยคงจะขนไปเยอะอะ บางคนก็บอกว่าซื้อน้ำหนักเพิ่มสิคะจอยไม่ได้คนรวยจะได้ต้องซื้อน้ำหนักเพิ่มนะจอยจะบอกไว้ก่อน จอย ไม่ได้รวยขนาดที่จะต้องมาซื้อน้ำหนักกระเป๋าเพิ่ม ได้เท่าไหร่ก็เอาไปแค่นั้น ของน้องเฮลี อันนี้จอยจะไปให้น้องแอนน้องแอนอ่ะเขาอยากกินไอ้นี่ทุกคนอย่าเขาอ่ะบ่นแต่ไหนแต่ไรเขาชอบน้องแอนเป็นคนชอบกินมังคุดชอบมาก มังคุดนี่เป็นผลไม้โปรดของน้องแอนนะ มันไม่มีช่วงนี้ <laughs> มันไม่มีมังคุดสดขนาดจอยจะกินยังไม่มีมังคุดสดเลยจอยเลยซื้อมังคุดอบแห้งไปฝากลูกจอยทุกคนเนี่ยอันนี้ของน้องแอน นะคะ ของน้องแอนคนเดียวนะ ซื้ออะไรก็ต้องคิดถึงลูกถึงผัวอันดับแรกจ้ะ ครอบครัว นะคะ แล้วอันนี้อะไร จอยซื้อเป็ดปักกิ่งมาอีกอะนะเอากระดูกด้วย จอย <laughs> ไปกินอาหารญี่ปุ่นเสร็จนะกินก็อร่อยดีแหละเปลี่ยนสไตล์อันไหนที่เราไม่เคยกินเราก็อยากลองเนาะก็ไปกินอาหารญี่ปุ่นกินอาหารญี่ปุ่นจอยก็เดินถ่ายนู่นถ่ายนี่จอยก็แวะไปซื้อแหนมเนือง ถ่ายแล้วแหนมเนือง นี่ เดี๋ยวเอานี้ออกก่อน อันนี้ออกก่อนนะคะ อันนี้เจ้าเดียวกันหรือเปล่าคะ อันนี้ไม่ใช่แหนมเนือง นี่ซื้อแหนมเนืองมาไว้กินกลางคืนฝนตกไม่ต้องออกไปไหนแหนมเนืองหนองคายทุกคน ซื้อมากินเลยให้อิ่ม พี่ซ้ายพูดกับพี่ซ้ายอยู่นะโอ้อยากกินแหนมเนืองเงี้ยเนาะจอยกินแล้วแต่ไอ้รอบนั้นมันไม่ค่อยอร่อยไงแต่ของหนองคายจะอร่อย นะคะซื้อมาชุดหนึ่ง4ไม้อะนะคะให้เขาอบให้เขาเวฟให้เรียบร้อยพร้อมกินมันจะมีแบบพร้อมกินและเอามาทำกินเองอะมาอุ่นมาย่างเองเงี้ย แล้วก็ขนม FT นี่จอยชอบ จอยว่าจะซื้อ4อันมันได้แค่3อัน นะฝอยทองอบแห้ง แค่นี้แหละไม่เอาไม่ซื้ออะไรเพิ่มละ กระเป๋าคงไม่มีที่ ของหิ้วกลับละ แล้วก็ซื้อกางเกงช้างไซส์จอยเนี่ยทุกคน นะ ไซส์เล็กๆที่ว่าซื้อที่นี่จอยไม่ขนไปจอยก็จะให้พนักงานที่นี่แหละนี่ แล้วเนื้อมันดีมากเลย ไซส์จอยนะสีเขียวทุกคน เนี่ย สีเขียวสวยมาก บางนาคงทำไมไม่ซื้อไปให้สามีซื้อไปให้ลูกคะกางเกงช้างเขาไม่ใส่จ้ะจอยถึงบอกว่าอะไร เรื่องเสื้อผ้านี่ไม่ต้องคิดถึงหรือกระโปรงกระเป๋าหรือเครื่องสำอางเครื่องใช้ประดงประดับเนี่ยคืออย่าซื้อไปให้เขา เขาไม่ใส่ นี่ กางเกงเนี่ย มันไซส์จอยทีนี้ไม่ต้องแบบนุ่งแบบคับๆเพื่อนๆไซส์ใหญ่ของจอยเลย ได้ของมากินนะ แล้วก็นี่ นะ คิดถึงแต่พี่ทรายอะไอ้เมี่ยงอะ มันก็อยู่ด้วยกันก็คงจะกินด้วยกันนี่โดนัทซื้อมานอนกินเลย เนี่ยรับปากจอยหายดีนะจอยจะไปไอ้ เขาเรียกอะไรนะเพื่อนๆ ที่จอยไปถ่ายอ่ะไอ้เนี่ย เขาเรียกอะไรวะลืมแล้ว เอ้แล้วก็นั้นให้จอยคิดก่อน ถ้ามันจะเดอะบีทคงจะไม่ไปละเดอะบีทถ้าจะไปกินอะถ้าปากหายดีจะไปหากินไอ้พวกส้มตำสักครั้งเนาะใน โรบินสัน นี่เป็ดทั้งตัวนะซื้อมาจาก MK ซื้อข้าวมาด้วย นี่ เป็ด จอยบอกแล้วไง จอยกลับมาจอยจะกินให้อิ่มเลย นี่เอาข้าวมากล่องเดียว กล่องเล็กๆนี่จอยไม่เอาข้าวเยอะ จะเน้นกินกับเยอะกว่าข้าวนะคะ แต่ว่าเขามีซี่โครงมาอยู่ บางทีจอยอะไอ้นี่ทุกคน มีอะไรบางทีอะมันไม่ได้หมดอายุมันไม่เสียบางทีจอยรู้จอยไม่กินไม่ทันจอยก็แบ่งให้ น้องๆพนักงานทำความสะอาด นะที่บางทีอะอันไหนที่จอยจะทิ้งนางบอกว่ามันยังกินได้พี่หนูจะเก็บเอาไปกินอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ทิ้งของจอยนะ เขาบอกว่ามันยังไม่เสียเลยพี่ซื้อมาวันไหนอะไรอย่างเงี้ย เหมือนอย่างเงี้ย เขาก็เอาไปทำต้มน้ำก๋วยเตี๋ยวได้เนี่ยกระดุมกระดูกตูดเปิดคอเคอเนี่ยจอยเอามาหมดเลย เราซื้อมาทั้งตัวแล้วอะนะมันไม่ได้ของเหลือเดนอะ จอยก็เอามาอยู่ ของกินคืนนี้ หอมเปี๊ยะ พวกผักพวกผลไม้คงไม่ได้เอาไปหรอกจ้ะ คงไม่ได้เอาไปหรอก ก็คงจะประมาณนี้แหละ แล้วก็ซื้อขนมเบี้ยงขนมเบื้องอ่ะ นี่ ที่แรกมันก็ทรงดีแหละ นั่งรถแท็กซี่ทีนี้มันก็ ปัดไปปัดมาอย่างเงี้ยทุกคนก็เลยเป็นสภาพนี้เนี่ย ก็ บางคนก็บอกระวังน้ำตาลขึ้นนะครับตอนมาเมืองไทยจะไม่สนใจจะกิน กลับไปจอยก็ไม่มีอะไรกินแบบนี้ ตอนมาจอยอยากจะกินอะไรจอยกินจ้ะจอยมาอยู่แค่10 กว่าวันจอยไม่ได้อยู่มันเป็นเดือนแล้วจอยก็ไม่ได้กินทุกวัน นี่เราเพิ่งมากินเนี่ย2 ปีเนี่ยเราเพิ่งมากินเนี่ย เหมือนโดนัทนี่เหมือนกัน อยู่เมืองนอกก็ไม่ใช่ยอดจะกินไม่อร่อยนะ อร่อย น้องพนักงานนะเขาเกรงใจจอยเมื่อกี้จอยให้ทิปเขาอะเพื่อนๆที่เขาหักขนของช่วยจอยอะเขาบอกว่า ไม่เอาหรอกครับพี่พี่ให้ผมทุกรอบเลย นะก็นะ บริการเราดีเราก็ให้มันเป็นอะไรที่หนังใจนะแต่น้องก็เกรงใจเพื่อนๆ น้องเขาดันเกรงใจเรานี่แหละจอยชอบคนนิสัยอย่างนี้มากเลยนะจอยชอบคนที่แบบรู้จักเกรงใจอ่ะ เกรงใจเราอ่ะ เราจะเอาใส่ในนี้ไว้ ยิ่งได้เกรงใจเรายิ่งอยากให้ คนรู้จักเกรงใจคนอ่ะจอยชอบนะ ถ้าคนไหนไม่รู้จักเกรงใจเนี่ยจะไม่ชอบ แล้วจอยก็ไม่อยากเจอด้วย จอยชอบคนที่เกรงใจ น้องเขาไม่เป็นคนที่ไม่พูดมากด้วยไง ก็เด็กพนักงานที่นี่ก็ดีกันทุกคนนะไม่มีใครพูดมากนะทุกคน เขาก็นิสัยดี กันทุกคนแหละ วันนี้ใส่ถุงเท้าอันนี้ออกไปข้างนอก เพราะว่าวันนั้นไม่ได้ใส่ไปมันปวด อันนี้ถ้าเราเดินมากๆยืนมากๆใส่อย่างเงี้ยรัดเดินได้ทั้งวันวันที่จอยไปบางแสนก็ไป ไอตลาดน้ำสี่ภาคจอยก็ใส่นี่แหละ มันไอ้นี่ดีเพื่อนๆมันแบบ มันรัดข้อเท้าไม่บวม แต่มันก็ต้องนั่งพักสักหน่อย นะคะ ต้องนั่งพักสักหน่อย โอเคทุกคนยังไงจอยก็ฝากคลิปนี้เอาไว้ด้วยจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้าขอบคุณค่ะบาย